นี่นะครับ ผมเป็นมือใหม่หัดขับนะครับ ผมเพิ่งขับรถได้อาทิตย์เดียวเองครับ เนี่ยเพื่อนๆแนะนำได้นะครับ อันนี้ผมจะไถพรวนเป็นรอบที่สองแล้วหญ้าเยอะเลยครับ ผมใช้ L40 นะครับ เป็น L40 18 SP นะครับ หรือว่า 40 แรงนะครับ มือใหม่หัดขับครับเพื่อนๆ เป็นนาดินทรายนะครับ ก็จะไถง่ายหน่อย แต่รอบแรกก็จะอืดๆหน่อยนะครับ แต่มันดินมันยังเหนียวอยู่อ่ะ อันนี้ผมไถตอนเดือนเมษาแล้วครับ มันจะดินก็แห้งแห้งแห้งแต่เหนียวเหนียวหน่อยแน่นๆอยู่นะครับ แต่นี้ผมไถไปรอบหนึ่งแล้วจะไถง่ายหน่อย ดูกันนะเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวดูข้างหลังให้เพื่อนๆ ดูข้างหลังนะครับ โอ้โห เป็นไงเลยเพื่อนๆ มันจะมีหญ้าหวายนะครับ งาน ครับ เป็นมือใหม่หัดขับนะเพื่อนๆ ผมไม่มีที่ขาจับกล้องนะครับก็ใช้มือจับ ก็พอไถได้นะครับเพื่อนๆ รู้สึกหญ้ามันเยอะครับ เดี๋ยวลงผมไถเสร็จแล้วจะให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ เพื่อนๆ นี่ครับ รถคูโบต้า L40 นะครับ L40 18 SP นะครับ มือใหม่ลุยนาดินทรายครับ นี่ครับเป็นนาดินทรายนะครับ แต่ดินก็ยังแน่นอยู่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ แต่ดินยังแน่นอยู่ครับ นะฮะ ดินยังแน่นอยู่เลยครับ โอ้โห เพื่อน ดินมันยังแห้งอยู่เลยนะครับ นะ เป็นนาดินทรายนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ ที่จากที่ไถแล้วนะครับ เป็น นาดินทรายนะครับ แต่ก็ยัง ดินยังแข็งนะครับ เพราะว่าไถช่วงเดือนเมษายนนะครับ เนี่ย มือใหม่หัดขับนะครับ เพิ่งหัดขับนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผมเก็บขอบไว้ก่อน คือ น่าจะของมันคือจากไถจากรอบก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาไปไถรับจ้างเขาก็ต้องไถให้มันสวยงามเนี่ย แต่นี่นาเจ้าของนะครับ ไถจังได๋ก็ได้ตั๊วเนาะครับพี่น้อง อย่างน้อยๆ มันก็ได้ฆ่าหญ้านะครับ พ่อเพิ่นก็เคยบอกไว้ว่า ถ้าอยากให้ข้าวงามมันก็ต้องนาเสมอนะครับ นาเสมอแล้วก็หญ้าก็บ่มีนะครับ เพราะว่าทางภาคอีสาน แถวเสลภูมินี่ก็เฮ็ดนาหว่าน นาหว่านแห้งหลายนะครับ อันนี้ไถฮุดไว้แล้วก็จั่งสิมาปั่นนะครับ เบิ่งถ้าหญ้าเกิดขึ้นอีก อาจสิไถอีกรอบนึงนะครับ เป็นหญ้าหวายนะครับ แถวนี้ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเก็บเลาะขอบไปนะ อันนั้นไถไว้รอบนึงแล้วนะครับ หญ้ามันก็เริ่มขึ้นแล้ว เดี๋ยวอาจจะไถอีกรอบนึงนะ เนี่ย หญ้าหลายนะครับ นี่นะเพื่อนๆ มือใหม่หัดขับนะครับ เพิ่งไถปีแรกนะครับ ผมเพิ่งออกรถมาปีนี้นะครับ แล้วก็เพิ่งหัด L40 18SP นะครับ ใส่ส่ำนี้ก็พอนะครับ เพราะว่าใส่นะ บ่ได้ใส่งานไฮ่หนัก แบบปรับหนักนะครับ ผมก็ปรับจากไฮ่นามันจะเอียงนะครับ เอียงแล้วปรับจากที่ต่ำ เอ้ย ที่สูงหาที่ต่ำนะครับ ก็ปรับทีละเล็กทีละน้อยนะครับ นาเจ้าของ นาตัวเองก็ค่อยปรับค่อยเฮ็ดไปนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าเฮายังขับบ่ทันเก่ง บ่ได้ไปรับจ้างนะครับ เพราะว่าขับบ่ทันเก่งนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับเพื่อนๆ แม่นบ่ มันอยู่กับดินนะครับ ผมว่า เนี่ย ถ้าดินแข็ง ดินแก่น ทรายอมเหนียวเนี่ยก็อยากไถยากนะครับ หน้าบ้านเนี่ยเป็นทรายอมเหนียวนะครับ ดินเหนียว เนี่ย อันนี้เป็นนาดินทรายนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาไถไฮ่นั่นอีกครับ อันนั้นผมปรับไว้ เพราะว่าไฮ่นามันบ่เสมอนะครับ ไฮ่นี่ ไฮ่นี่บ่เสมอ ผมปรับไว้ ผมยังทันได้ไถนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิมาไถอีก ครับ มือใหม่หัดครับ เพื่อนๆ L40 18 SP นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ